88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอก Shimano เบรกมือนะครับ 950 950 ใช่ไหม95 950 GT นะครับ Special นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Special Special นี่ ของ Shimano รุ่นก่อนๆนะครับ สีเขาจะเป็นแบบ ขาวมุกนะครับ ขาวมุกแบบนี้นะครับผม ขาวมุกแล้วก็ รูปร่างก็จะพิเศษขึ้นมา ก็จะเป็นพวกสีพวกชุดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีทองทองแซมขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นงานเก่าญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan นะครับ ตีตา Made in Japan นะครับ รอกไม่มีเบรกนะครับ ไม่มีเบรก ไม่มีคลิกเสียงนะครับ อัดเข้าอย่างเดียวนะ เวลาใช้งานก็คืออัดเข้าอย่างเดียวนะครับ หมุนอัดอย่างเดียวเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกมือนะครับ เบรกมือ เบรกมือจะใช้ยังไง เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังนะครับ มาดู spool กันก่อนนะครับ ที่ spool ของเขาก็จะมีตัวเลขบอกไว้ที่ขอบๆแบบนี้เห็นไหมครับ ก็เพื่อให้รู้ว่าเราใช้สายเบอร์อะไรเราก็มาตั้งเอาที่ spool นะครับ เห็นไหมมันก็จะตั้งได้เป็นกึกกึกกึกแบบนี้นะครับ ก็ถ้าใส่สายเบอร์นี้เราก็ตั้งไว้ที่ spool จะได้รู้ไม่สับสนนะครับ เพราะว่ามันมี spool แถมให้อยู่ 4 ใบนะครับ 4 ตัวนะ ตัวนี้เป็นโลหะนะครับ เป็นอลูมิเนียมทั้งใบเลยนะครับ ตัวนี้ <coughs> เห็นไหมครับ ตั้งได้เหมือนกันนะ พวกนี้ก็จะเป็น spool พลาสติกนะครับ พวกพลาสติก ABS เกรดดีๆหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ความจุสายก็จะแตกต่างกันไปนะ เห็นไหมครับ ดูอย่างตัวนี้กับตัวนี้นี่ นะครับ อันนี้ spool จะเล็กกว่า อันนี้ก็ spool จะหนากว่า อันนี้ก็จุสายได้น้อย อันนี้ก็จะจุสายได้เยอะนะครับ spool ลึก spool ตื้นนะครับ พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะ ก็ใช้งานก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นรอกไม่มีเบรก ไม่มีเบรกจะใช้ยังไงใช่ไหมครับ เปิดตัวกันตีกลับแบบนี้นะครับ ก็ให้รอกมันหมุนเดินหน้าถอยหลังนะครับ ถ้าเราไม่เปิดนะครับ รอกมันก็จะหมุนเดินหน้านะครับ ถอยหลังไม่ได้ ถอยหลังก็จะติดใช่ไหมเราก็เปิดตัวกันตีกลับไว้แบบนี้นะครับ หมุนเดินหน้า หมุนถอยหลังเห็นไหมครับ อิสระแบบนี้เลยนะครับ เวลาปลากิน เวลาเล่นกับปลานะครับ ก็มาเบรกเอาตรงนี้นะครับ เบรก อันนี้คือกดเบรกไว้นะ แล้วก็หมุนเดินหน้า ก็คือยังหมุนได้นะครับ หมุนดึงปลาเข้ามาเนี่ยยังหมุนได้ แต่ถ้าปลามันจะลากออกไปครับ มันก็จะหนืด เหมือนเราปิดเบรกไว้นะครับ มันก็จะลากออกไม่ได้ เห็นไหมครับ นะ มันจะลากออกไม่ได้เลย แต่ถ้าเราปล่อยมันก็จะลากออกได้อิสระเลยนะครับ เนี่ยเราเบรกไว้ฮะ เดินหน้าได้นะครับ เวลาปลาดึงนะครับ มันก็จะดึงไม่ออกนะครับ เวลาปลาดึงนะครับ แขนมันก็จะต้องหมุนตามไปด้วยนะ เพราะว่ามันไม่มีชุดผ้าเบรกนะครับ ก็ต้องปล่อยนะครับ ถ้าเป็นเจอแบบปลาใหญ่ๆจริงๆครับ ก็ปล่อยแขนไม่ต้องมาจับมันเลยนะครับ แล้วเรามาจับที่ตัวนี้เอานะครับ เรามาเล่นที่ตัวนี้นะครับ มันก็จะง่ายนะครับ ตัวนี้มัน ผมจะพูดอะไรวะ ลืม <laughs> นะครับ ตัวนี้ ใช้ตก ตามสะพานปลาได้นะครับบนเรือได้แบบปล่อยสายหย่อนๆนะครับตีก็ได้นะครับผมนะก็อยู่ที่การเล่นนะครับใส่สายก็แต่ละ spool ก็ใส่คนละเบอร์ไปเลยนะครับเพื่อที่แบบว่าจะเล่นแบบงานหนักงานเบางานเล็กงานใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้หมดเลยนะครับก็เปลี่ยน spool เอาวิธีเปลี่ยน spool ก็แค่กดตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงออกนะครับเหมือนกับรอกเบรกท้ายทั่วไปนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันไม่มีเบรกแค่นั้นเองนะครับ spool มันจะล็อกตายนะครับผมนี่ใส่เข้าไปกึ๊บก็แน่นแล้วนะครับแล้วก็มันก็จะฟรีไม่ได้นะครับก็มาเล่นที่ตัวนี้เอาแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ รอกก็ใช้งานได้ปกติหมุนด้านหน้าก็จะมีเสียงเล็กน้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมพร้อมใช้งานนะ ได้ spool แถมอีก4ลูกนะครับคุ้มๆเลยนะริ้วรอยมี นะครับ ก็เดี๋ยวดูรูปชัดๆก็ ดูที่หน้าเพจได้เลยครับผมลงรูปมาให้อยู่นะครับผม